หืม ไปกดแชร์กันเยอะนะ เขาจะได้จ้างอีก
ไม่กดเยอะๆนะคะ
ไปกดไลค์กันเยอะๆนะ
คนตัดเหนื่อยมาก คนถ่ายให้เหนื่อยมาก
เออเออเออ
ไม่ต้องมีหรอกอันเนี้ย
เออ
อ่า
โอ้
เธออย่ามางงแงสิ
เอา แอะ
เออ เออเออ
รองาน4 คนก็ต้องไปกดไลค์งานนี้เยอะก่อน
อืม
ใครยังไม่ดูก็รีบไปดูไปกดไลค์ซะ ป้าบูบอกคิดถึงหลานใช่ พรุ่งนี้กลับบ้านครับ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้ ผมหลับตอน
10 นาที20
6
นาที
ผมหลับไปตอน
ครึ่งชั่วโมง
5 โมงกว่าแล้วผมก็เพิ่งตื่น
เวอร์ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่5 โมง
6 โมงอ่ะ
แป๊บเดียวเอง
อ๋อเหรอ ทุกคนได้ไปกดไลค์เยอะนะเขาได้จ้างงานผมเฮ้ย เผื่อได้มีเธอไปด้วย
แอะแอะอะไร
เอามือไปดูอ่ะ
เริ่มดื้อเดี๋ยวนะ
ขาวเนาะ มือขาว
ตัวขาว
อืม
ตัวขาว
อืม
ตอนเด็กหนูขาวแบบเนี้ย
นิ้วยาวมากใช่นิ้วเท้าก็เช่นกัน อืม สัตว์ประหลาด
เออเหมือนตีนไก่เลย
เขากำลังจะสงบลงละ สัตว์ประหลาดตัวน้อย
เธอส่วนเธอสัตว์ประหลาดตัวใหญ่
อืม
เมื่อเช้าคือแบบหืมเอาจริงปะ อยากจะตะโกนดังๆอ่ะ
ว่า
โอ๊ยกูไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆเพราะอะไรรู้ปะ ลูกร้อง เธอแม่งมีช็อตหนึ่งคือหนูแบบทำไมต้องรังแกกันขนาดนี้ด้วยเธอขยับมาถึงตรงเนี้ย
อืม
แล้วลูกนอนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
แล้วคือหนูมีที่อยู่แค่เนี้ย
อืม
แล้วหนูแบบเหี้ยง่วงก็ง่วงแล้วคือไอพิมพ์แม่งเดินอีกหนูแบบโอ๊ยก็เลยจับมันไปไว้บนเก้าอี้ แล้วเธอ
อืม
เธอให้มันลงเตียงไปอ่ะ
อืมรู้
รู้ตัวปะนะ สงสารมันพิมพ์ใจ พิมพ์
น้องของโมเดลใช่ครับน้องของโมเดลชื่อว่าหมีเธอ
ทุกคนกลั่นแกล้งหนูมากเมื่อเช้าอะ แล้วหนูกะว่าจะเอาลูกไปนอนในห้องนู้นใช่ปะ
อืม
แล้วหนูกลัวเธอตื่นมาแล้วแบบ โวยวายหนูอีก
อืม
ว่าทำไมไปนอนตรงนั้น แต่คือจริงๆแบบโอ๊ย จะร้องไห้
ดูเท้ากันไป
เดี๋ยวลงรูปในนี่
อืม
ในอ ในอจอ
นอนหงายระวังหัวแบนนะคะเพิ่งนอนครับ
เออ เหมือนเจ๊นาวอะเมื่อเช้าถ่ายรูปส่งเมื่อวานถ่ายรูปส่งมาให้ดู
เพิ่งนอนเมื่อกี้คนดู
เพิ่งถ่ายรูปส่งมาให้ดูแล้วเจ๊นาวบอก ทำไมไม่นอนตะแคงนอนหงายเดี๋ยวหัวแบนหมด
อืม
เพิ่งนอนจ้ะเพิ่งใส่เตียงแล้วก็หยิบกล้องถ่าย คือเราต้องให้เขาสงบนิ่งก่อนแล้วเราค่อยจับ
อืม
เพราะไม่งั้นน่ะ เขาก็จะหันหัวไปหันหัวมาอยู่ดี
อืม เราให้พี่ทำไงอ่ะ
เพราะเยนี่เขาหันหัวเก่ง
พรุ่งนี้วันนี้กลับไปป้าบุ๋มก็ไม่อยู่
แล้วเธอรู้ป่ะตอนเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เมื่อเช้าเหมือนแกล้งหนูอะ
อืม
พอเปลี่ยนให้เรายกขาชูชี้อย่างเงี้ยสองข้างแบบตึงๆอะ
อืม
อยู่อย่างเงี้ยแล้วหนูแบบโดน ยกแบบขาตึงๆอะ เหมือนโดนแกล้งอะ มืด
อืมมุมนี้ได้
เริ่มสงบนิ่งแล้ว
อืม เอาออกดิ
เดี๋ยวเพิ่ง
เทส โอเคต้องออก พ่อออม ยังดูดอยู่ ยังดูดอยู่ ยังดูดอยู่เมื่อกี้เห็นปะ วันนี้ดูดจมูกพี่ด้วย
หนูด้วย
เอาหน้าไปใกล้แล้วดูดจมูกเออ
เฮ้ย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 
ขยับทำไม
เสียงดังไง
เช็ดปากอะ
อือฮึ ต้องหาโลดัน เขาจะผวา
หมอนนี่
เดี๋ยวพอจับลงไอ้นี่ก็ตื่นอีก
หมอนนี่ปิดไหม
บางทีอย่างเงี้ยเหมือนแกล้งหลับอะพอหลับปุ๊บใช่ป่ะ
อืม
พอไอ้นี่ปุ๊บมันนึงทำตาอย่างเงี้ยลืมตาโต
พ่ออ้อมมาดิ อ้อมนี่มา
เอาดันไว้ก่อน เดี๋ยวหัวตก
หมดสติไปละนอน เหมือนโมเดลมาก
โตมาน่าจะเหมือนก็จะเหมือนรูปนั้น
อืม
ไอ้รูปที่แบบ50 ปีอะ
อืมใช่
อ๋ออันนี้ผ้าห่มอ๋อไม่ก่อน คอใหญ่ ดูดิ
มีเธอผิวดีมากตอนท้องแม่บำรุงอะไร
ถามพ่อเขาดิว่าอะไร
บำรุงด้วยความอะไรเนี่ย
คอประสาทอะ
บำรุงด้วยความเอาใจใส่
ไม่จริง ทรมานสุดแล้วตอนท้องอะ บำรุง บำรุง โอ้ยเอาจริงๆไม่ได้บำรุงเลยเลย ตอนท้องคือแบบอยากกินอะไรก็กินอะ
ดูอย่างเงี้ยไม่ต้องคุยนะคนดู ดูไปเรื่อย ผมหลับละดูไป
มันบอกว่า
เราต้องพูดอะไรผิดอะไรตอนแรก1,200
เป็นการชั่วคราวคืออะไร
เฮ้อ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อ ลำลำ อย่าลำอย่าลำอย่าลำขอร้องอย่าลำเธออย่าลำอย่าลำไม่ลำไม่ลำติดลำแล้วเนี่ย
เธอบอกวันนี้ว่าวันนี้เธอส่งเข้าห้องดำ
เออส่งเข้าห้องดำ โดนดุด้วย
เดินดูแล้วอะไรยิ้ม
ยิ้ม โดนดุแล้วยิ้ม วันนี้ผมเลี้ยงตอนกลางวันไง แล้วผมคุมสถานการณ์ไม่ได้ละ ผมเลยส่งตัวเข้าห้องดำ พร้อมกับเปลอัตโนมัติพร้อมเพลง แล้วแป๊บนึงเขาก็หยุด ยิ่งดุเหมือนยิ่งชอบอะจริง เออ
ตลก
เออ
หลับไปเลย
เขาถามว่าน้องป่วยเหรอคะก่อนหน้านี้ มีไม่สบายบ้างครับ ดูได้นะ คนในตอนแรกมีพี่เลี้ยง ที่บ้าน25วันแรกงอแงหนักมากปกติไม่ค่อยงอแง ฮะ เออเนี่ย
อืม
ลำอะว่านี่เขาติดลำมีเธออะ โมเดลก็เป็นเหมือนกันอันนั้นลำใหญ่
ของเรา25วันแรกนิ่งสบายมาก
นี่เลยนะ
นี่เลยแล้วจะเดือนแล้วเริ่มดูมาก เริ่มรู้มากอันเนี้ย ดูเยอะละ
เท่ากอดแก้ม แต่คิดดูดิถ้าแบบมีหมดคนหน้าตาเหมือนโมเดลสองคนอะ ยังไม่ตลกเหรอ ตามจริง
คงไม่เหมือนขนาดนั้นหรอก
อืม
แต่มีแววว่าตาจะเหมือน
อืม ดูไปนะครับผมมองไม่ค่อยเห็นอะ ผมพักผ่อนน้อย
คนที่น้อยกว่าคือฉันค่ะ
นั่นนะ สั่งน้ำไหมยัง
ยัง
สั่งเลยเดี๋ยวมันมาถึงก่อนพี่สั่งคิปปี้ครีมไปแล้ว
สั่งเลยนะ
คิปปี้ครีม
แล้วเมื่อวานออก จำได้แว่วๆว่าเธอบอกว่าอะไร
ว่าอะไร
ออกไปกินโดนัทมาเหรอ
เออ
ถามจริง
หมดทุกอย่าง
แล้วบอกว่าให้กินมาม่าไปทำไมไม่กิน
หมดยันนมข้นอะ เห็นปะ
เห็นหลอนหนู ทำไมไม่กินมาม่าไปอ่ะ
อืมไม่ไปสั่งน้ำให้หน่อยดิเร็ว
อยู่ไหนอะโทรศัพท์อะ เนี่ยจะถ่ายรีวิววันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายเลย มีตัวแสบเนี่ย ถ่ายไปได้อย่างหนึ่งก็ยังดี ง่วงจะตายอยู่แล้ว
รองเท้าน่าจะพรุ่งนี้ไม่แน่ครับ กลับบ้านพรุ่งนี้น่าจะมีสิทธิ์พรุ่งนี้เพราะว่า ของเข้าเยอะมาก ใครรอแพนด้าพรุ่งนี้เพียบไม่ต้องพีมีเลย คือผมจะบอกว่ามันมีลูกค้าบางคนที่เขาแบบว่าเขาไม่กล้าโอนตังค์ให้ผมเพราะว่า ชื่อบัญชีเป็นชื่อไดอะ แล้วคิดว่าผมเป็นมิจฉาชีพ อยากจะบอกไว้เลยว่าผมใช้ชื่อบัญชีเป็นชื่อใดนะ อืม
แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อในนั้นด้วย แต่ยังเดี๋ยวก่อน
อืม
เฮ้ยไอ้กิบไปเปล่าวะ เหมือนน่าจะไปอยู่
เห็นว่าบุ๋มจะไปรับเมื่อวาน
สั่ง
ไม่ครับเมื่อวานก็เข้าบ้านมา แต่ว่า ไม่มีใครอยู่ พี่บุ๋มเขาออกไปกับแม่พอดีไง ผมเจอแต่พ่อกับโมเดล พรุ่งนี้กลับไปนอนบ้านคือจริงๆตอนแรกวันนี้จะไปนอนบ้านแต่ว่านั่นแหละท่อน้ำที่บ้านแตกแล้วน้ำไม่ไหล
แล้วมันแตกได้ไงอะ
มันของใต้ดินที่แตกปกติจะปั๊มน้ำพังไงอันนี้คือท่อที่อยู่ใต้ดินแตก
ขวดเล็กนะ ขวดเล็กนะ
แล้วก็ ฮะ
ขวดเล็กๆนะ
เอาแล้วแต่ เอาเยอะหน่อยอะ พอแตกเสร็จอันนี้คือแตกใต้ดินก็คือต้องทุบพื้นลงไปซ่อมท่อ อย่าลำดิลูก ไม่ลำไม่เอาอย่าลำ ขอร้องขอร้องอย่าลำ
มันก็เอาแบบนี้ใช่ปะคะ
โอ้ย ไปไหน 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 จะไปไหนมีเธอ จะไปไหน ทั้งลำทั้งเลื้อยมีได้หมดได้ทุกรูปแบบ
ก็หนูขึ้นมาเนี่ยตอนแรกอะแค่ออกจากตรงนี้นี่หัวมันอยู่ตรงนี้
อืม เออ ก็เลื้อยแล้วไง
ทีบ
เลื้อยลำ เลื้อยลำครบจบคนเดียวนอนละไม่ไหว โตเร็วๆนะ
เอออยากให้โตแล้วอะทำไงอะ
ใจ
อยากให้โตแล้วอะ อยากให้แบบเดินได้แล้วอะ แล้วก็อยากให้พูดได้แล้วด้วย เด็กคือพูดได้กี่เดือนเนาะ ไปกี่ปีอ่ะ
ปีหนึ่งไม่จำไม่ได้ว่ะ
บ้าปีหนึ่งยังพูดไม่ได้ปะหนึ่ง
ปีหนึ่งพูดเริ่มพูดได้จำไม่ได้อะ
ปีหนึ่งยังพูดไม่ได้
แล้วถ้า ลูกพูดคำแรกว่าฟีฟ่า ฮะ
พักเลยอะ พักเลย
1 ปีก็เริ่มพูดใช่ผมจำไม่ได้ไงน่าจะ1 ปีนะ ปากกับตาเหมือนคุณบิว จริงเหรอ แต่ดั้งเขาโด่งนะดูดิโด่งวะ
น่าจะได้หนูมา
ดั้งโด่งอยู่นะ
ดั้งโด่งอะน่าจะได้หนูมา
แต่ว่ามือพองลม อย่างนี้เขาเรียกว่า มือปีศาจ
มือใหญ่แล้วอะ
อืม
เหมือนผู้ใหญ่อะ
โมเดลก็มือใหญ่ เอ้ย โมเดลมือไม่ค่อยใหญ่แต่เท้าใหญ่ โมเดลใส่รองเท้าไซส์นี่อะ
เท้ายาว
36ป่ะ
อืม
เออใส่รองเท้าไซส์36แล้วคนดู น้องกินนมผสมครับ นมผสมโค้กซีโร่ มีโซเดียม ลุงชอนมารับขวัญยังครับมาเรียบร้อยแล้วคนนั้นฮะ ระดับสุลต่าน